สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมในอวกาศ Earth Moon กิจกรรมทางการทางการค้าบนดวงดวงจันทร์อีกอย่างหนึ่งที่มีความเป็นไปได้คือการทำเหมืองบนดวงจันทร์ หลังจากทำการสำรวจพบน้ำแข็งแร่ธาตุและฮีเลียมลบสามสำหรับเชื้อเพลิง ทำให้ทรัพยากรบนดวงจันทร์อาจกลายเป็นธุรกิจการค้าที่ที่และตลาดส่งออกที่สำคัญ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลาย ๆ บริษัทมีความตั้งใจจะสำรวจหาดาวเคราะห์น้อยใกล้โลก มีวงโคจรอยู่อยู่ในภาย หนึ่งจุดสาม หน่วยดาราศาสตร์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ล้านไมล์ จากโลก หวังดึงเอาทรัพยากรจากดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้น ขอบคุณครับ
How wonderful, would it be?